ด้านแรงงานชาวเมียนมาจากศูนย์พักพิงบ้านต้นยางจังหวัดกาญจนบุรีเริ่มเก็บลำไยวันแรกแต่เช้าตรู่ค่ะนายจ้างชื่นชมขยันและอดทนถ้าจะสามารถทดแทนแรงงานที่หายไปเป็นอย่างดีค่ะ ภายในสวนลำไยในพื้นที่ตำบลปะตงอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีค่ะนายณรงค์เวชมหาเศรษฐพงศ์ฝ่ายจัดซื้อลำไยเพื่อการส่งออกได้นำแรงงานชาวเมียนมาจากศูนย์พักพิงชั่วคราวบ้านต้นยางจังหวัดกาญจนบุรีจำนวน สองร้อยหนึ่ง คนเข้าเก็บลำไยร่วมกับแรงงานชาวไทยและกัมพูชาก่อนหน้านี้นับเป็นวันแรกเริ่มต้นของแรงงานผู้ลี้ภัยชาวเมียนมานายณรงค์เวชได้กล่าวนะคะว่าแรงงานทุกคนมีความกระตือรือร้นแล้วก็ตื่นเต้นกับการทำงานใหม่ซึ่งถือเป็นงานแรกในชีวิตโดยได้เตรียมตัวตั้งแต่เช้ามืดเข้ารับฟังคำชี้แจงจากหัวหน้างานแล้วก็เริ่มปฏิบัติงานได้อย่างราบรื่นผลการทำงานวันแรกเป็นที่น่าพอใจโดยเฉพาะความคล่องแคล่วและความเอาใจใส่ในรายละเอียดการคัดแยกและบรรจุตะกร้าลำไยซึ่งถือว่าทำได้ดีเกินคาดแล้วก็มีแนวโน้มที่จะพัฒนาทักษะได้รวดเร็ว นายณรงค์เวชได้กล่าวนะคะว่าเดิมทีใช้แรงงานเก็บลำไยราว เก้าร้อย คน ส่วนใหญ่เป็นแรงงานกัมพูชา แต่ภายหลังเกิดสถานการณ์ชายแดนจึงเหลือเพียง สี่ร้อยถึงหกร้อย คนในปัจจุบัน ขณะที่ความต้องการลำไยจากตลาดจีนนั้นยังคงสูง โดยเฉพาะในช่วงฤดูลำไยรุ่นตรุษจีน ที่หลายสวนต้องเร่งผลิตพร้อมกัน ซึ่งอาจส่งผลกระทบหากแรงงานไม่เพียงพอขณะที่เงื่อนไขของแรงงานชาวเมียนมาก่อนหน้านี้ที่ขอหยุดทุกวันอาทิตย์เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาซึ่งผู้นำและก็ผู้ประสานงานได้พูดคุยกันแล้วจะปรับเวลาเหลือเพียงสองชั่วโมงก็คือในช่วงตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาก่อนกลับเข้าปฏิบัติงานตามปกติ ซึ่งก็สร้างความดีใจแล้วก็สบายใจให้กับตนเป็นอย่างมากซึ่งเป็นแนวทางที่เหมาะสมแล้วก็ยืดหยุ่นต่อกันทั้งนี้แรงงานในกลุ่มผู้ลี้ภัยสงครามจากค่ายอพยพชั่วคราวมีประมาณ สองแสน ถึง สามแสน คนโดยคาดว่ากว่า ห้าหมื่น คนมีความพร้อมที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานไทยในภาคการเกษตรและอุตสาหกรรมผู้ประกอบการที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ที่ว่าการอำเภอในพื้นที่ศูนย์พักพิงที่ตั้งอยู่ค่ะ
ครับวันนี้วันแรกนะครับตามที่เราได้เคยแจ้งไปว่า เป็นวันแรกที่เราจะนำแรงงานกลุ่มผู้หนีภัย มาเริ่มฝึกงานวันแรก ทุกคนมีความกระตือรือร้นมีความตื่นเต้นสำหรับงานใหม่แล้วก็เป็นงานแรกในชีวิตของเขา ครับก็ทุกคนเตรียมตัวกันตั้งแต่เช้ามืด ก็มาถึงสวนก็ทุกคนก็จะฟัง รายละเอียดการทำงานจากหัวหน้างานแล้วก็ลงมือทำงานกันซึ่งทำงานกันได้ได้ดีถือว่าดีมากๆเลยครับเรื่องการปีนป่ายด้วยสรีระร่างกายของเขา ความคล่องแคล่วของเขาแล้วก็ความเอาใจใส่ของเขาถือว่า ช่วงเช้าเนี่ยผ่านแล้วครับ
<laughs> ทางด้านนายทูฮักประธานศูนย์พักพิงชั่วคราวบ้านต้นยางจังหวัดกาญจนบุรีที่มาส่งและคอยดูแลแรงงานชาวเมียนมาก่อนที่จะเดินทางกลับในวันพรุ่งนี้ค่ะก็ระบุว่าการนำแรงงานออกมาทำงานนอกพื้นที่ครั้งนี้เป็นไปอย่างราบรื่นหลังได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องโดยก่อนหน้านี้ได้มีปัญหาได้มีการหารือค่ะกับผู้ใหญ่ในชุมชนและคณะกรรมการประจำศูนย์เพื่อคัดเลือกผู้ที่มีความพร้อมและสมัครใจมาทำงานตามโครงการอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกขั้นตอนดำเนินการเป็นไปอย่างสมบูรณ์ทางด้านเอกสารการเดินทางแล้วก็ที่พักของแรงงานเมื่อมาถึงพื้นที่จังหวัดจันทบุรี นายทูฮักได้กล่าวค่ะว่าแรงงานชุดนี้ส่วนใหญ่นั้นเป็นคนขยันตื่นเช้ามาทำงานตั้งแต่เวลาประมาณตีห้ามีระเบียบวินัยดีและตั้งใจทำงานเพื่อช่วยเกษตรกรเก็บผลผลิตให้เร็วเสร็จตามกำหนดถือเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจเพราะทุกครอบครัวในศูนย์ต่างก็รับรู้และให้กำลังใจซึ่งกันและกันขณะที่นายจ้างและก็ผู้ที่ดูแลทางฝั่งจังหวัดจันทบุรีนะคะก็ได้ดูแลเป็นอย่างดีทางด้านที่พักอาหารรวมไปถึงหมากพลูเพื่อให้แรงงานนั้นมีความเป็นอยู่ที่ดีตลอดระยะเวลาการทำงานในประเทศไทยค่ะ
เนี่ยปปเดวพลฮาวราตกลุตกลุตกลุเนี่ยเนี่ยบากว่าตลอดตะกเดคลคเสเนอุคิคลมนะแต่ตาก็ตาแคโดบา ตาเลเนมามาคือมาชอกเวดาตอนนี้เนี่ยที่ว่าเลวเดเฮมาดาโอดา ปหาตมิตมกิเวดาหากว่าดามาเม มาเม เมนะแล้วคนเนี่ยมาดาแล้วก็เราก็ตาตามแล้วที่เขาดูยังมันมาไม่ได้เนี่ยเอตาตุโกตาโกโอนอมีบานะแค่ตนียเขาได้ปฏิญญาเลไม่ได้ตามมาชุดชุดตนีคนนี้ดอ แล้ววันนี้เขาได้เอดเฮราโกโกเอดมาลาชุชุลูโกโกละ เอดนลมาตามาชุชุโกโกดิตตามาเนกเลตา เอ่อกวีดาละชุคลี ตนีเขาได้ปฏิเตเลบาคาชุญญานะคาชุญญาเนี่ยบลูบาละปปอนไปโอดกเลปมาตามาเลโกตเจโบตปตลูตาสุตนาเตบาအတကေယူလောလ အဲယေနာလေခုနေအဲ့တော့ယူလတာဖေတာမအိုဒါခုတာတဲ့တတော်ညနေဒါကနေ အိုတဲ့စာအိုဒါတာသူချူတာတာလာတာတာတာချူလကမဒါအိုခေါကနေတနနနေအဲ့တော့ဒေတာလီမ။